ดัน ดัน ออกจากตัวเรานะครับผม นี่หมุนออกไป ต้องสอดมือเข้าไป ถอดออกนะเพื่อนๆนะ นี่นะครับผม แล้วนะครับผม นี่ ก็ ก็ดำอยู่เนาะ สวัสดีครับผมฟองจากช่อง FONG STUDIO ONE นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนเปลี่ยนหัวเทียนนะครับผม นี่นะครับผมเป็นหัวเทียนของรถจักรยานยนต์นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนกับรถของผมเองนะครับก็จะเป็น Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ปี สองพันสิบเก้า นะครับผมก็มันจะมีวิธีการเปลี่ยนยังไงครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะทำการ ถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับผม เพื่อที่เราจะได้ยกชุดนี้ออกนะครับผม ยกชุดเบาะออกเนาะเพราะว่าตัวหัวเทียนมันจะอยู่ตรงใต้เบาะนะครับผม ตรงเครื่องมันเนาะ แล้วก็ ถอดน็อตถอดสกรูให้หมดนะครับผม เราก็จะมีน็อต ใช้ประแจบล็อกนะครับเบอร์สิบเนาะขันออกสามตัวเลยนะครับผม เราก็ใช้ประแจ ตัว ที นะครับบล็อกเบอร์สิบนะครับเพื่อทำการ ขันออกเลยเนาะ นี่นะครับผม ผมลืมบอกไปนะครับมันจะมีอยู่ข้างๆด้วยนะครับผม ตรงนี้นะนี่นะครับผม สองฝั่งเลยนะครับผมฝั่งนี้ด้วยนะครับผมฝั่งนี้อีกหนึ่งตัวเนาะใช้ไขควงขันออกเลยนะครับผม แล้วก็น็อตไว้ข้างใน เบาะนะครับเก็บไว้ให้ดีนะครับผม หายขึ้นมาเดี๋ยวมันจะ ไม่มีใส่เนาะ นี่นะครับผม โอเค นะ สกรู สองตัวนี้นะเพื่อนๆ นี่นะครับผม ก็เอาสายไฟ ตรงนี้ออกก่อนนะครับผม นี่นะเพื่อน จะมีแง่งล็อกอยู่นะครับผม ตัวนี้ดันลงก่อนนะครับผม นี่ให้มันหลุดก่อน นี่นะครับผมถอดออกเลย ตัวหัวเทียนจะอยู่ข้างล่างนะครับผม นี่นะจะอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆนะ เราต้องถอดชุดนี้ออกก่อนนะครับผมจะทำการถอดชุดนี้ออกก่อนนะครับผม นี่ละถอดได้เลยนะเพื่อน เป็นเขี้ยวแต่ต้องระวังนะผมระวังแตกนะเพื่อนนะ จะมีเขี้ยวล็อกอยู่นะตรงนี้ด้วยนะ อึ๊บนี่โอเค ถอดแล้วนะครับผม นี่นะเพื่อนๆหัวเทียนจะอยู่ตรงนี้นะ จะถอดยากนิดนึงนะครับ นี่นะครับผม นี่นะหัวเทียนมัน น่าจะเห็นกันอยู่นะครับผม ตรงนี้เลยเนาะ เขาน่าจะใช้ตัวเป็นบล็อกนะครับ เบอร์สิบหกนะครับผม นี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเอาเบอร์นี้ เทียบดูก่อนนะครับผมว่ามันได้หรือเปล่าเนาะ ถ้ามัน เอาออกยากนะครับแนะนำให้ขัน ขันอ่าสกรู ตัวนี้ออกก่อนนะครับผม เพื่อที่เราจะได้ ง้างไอตัวไฟเบอร์ฝั่งนี้ได้นะครับผม ถอดแค่ตัวเดียวพอนะครับผมนี่นะผม นี่เสร็จแล้วมันก็จะสามารถ ง้างตัวนี้ได้เนาะ นี่นะครับ นี่ฮะ เป็นกุญแจตัวนี้เนาะลอง ขันดูนะครับ ขันได้หรือเปล่าเนี่ย อืมไม่ได้ลึก หัวเทียนมันอยู่ลึกนะครับ เราต้องใช้บล็อกเนาะ ใช้บล็อกที่ติดมากับตัวรถนะครับเป็นตัวนี้นะครับผม นี่เลยเนาะ เข้าไป แต่ต้องขันให้ดีๆเนาะ เพราะว่า ตัวแหวนรองอาจจะ มันมีปัญหาได้นะครับผม น่าจะคลายออกแล้วนะครับผม แต่ก็ค่อยๆหมุนออกนะครับผม นี่นะครับ มันก็ถอดยากอยู่นะเพื่อนๆนะแต่ถ้าใครสะดวกอยากทำเองก็ลองทำตามดูได้นะเพื่อนๆนะ แต่ถ้าใครไม่มั่นใจผมแนะนำให้ไปร้านดีกว่านะผม เพราะว่า ถ้าเราทำเองบางที เราทำไม่ดีเนี่ยมันอาจจะเสียหายได้ นะครับผมตรงน็อต ที่ถอดมันนะครับ ตอนถอดมัน มันไม่น่าจะยากแต่ตอนใส่เข้าไปน่าจะ ยากนะครับ สอดมือเข้าไป ถอดออกนะเพื่อนนะ นี่นะครับผม คือตอนถอดให้เราหมุนทวนเข็มเนาะ เวลาหมุนเข้าก็คือหมุนหมุนตาม ตามเข็มนะครับผม ตามเข็มนาฬิกา นี่นะครับผม ถูกถอดออกมาแล้วนะครับผม ก็ ก็ดำอยู่เนาะ ก็คือมันถึงกำหนดที่จะต้องเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนออกนะครับผม ของผมนี่ใช้งานมาหมื่นกว่าโลแล้วนะครับผมผมก็เลย เปลี่ยน ออกไปนะครับผม ตัวนี้ผมจะใช้เป็นหัวเทียน ของเอ่อ เขาเรียกอะไรนะ Bliss นะครับ ออกเสียงถูกหรือเปล่า B R I S K นะครับ Bliss นะครับผม การจุด ประกายไฟมันอาจจะดีกว่าของเดิมเนาะเพื่อนๆเนาะตัวนี้ตัวนี้ก็จะแพงกว่าของเดิม นะครับผม นี่เนาะ ตัวหัวเทียนก็ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม นี่ ตัวนี้ของใหม่นะครับตัวนี้ของเดิมนะครับผมของใหม่ที่มันแตกต่างก็คือตัวนี้จะเป็นหัวธรรมดาเนาะ ตัวนี้จะเป็นหัวทองแดงนะครับผม นี่การจุดอาจจะ ติดดีกว่าของเดิมนะครับผม แล้วก็อัตราเร่งอาจจะดีกว่าขึ้นมานะครับผม นี่ผมจะหมุนเข้าไปเลยนะครับผม นี่นะค่อยหมุนเข้านะครับ หมุนอ่า หมุนตามเข็มเนาะอันนี้ หมุนเข้า ค่อยหมุนนะครับผม ใจเย็นๆเนาะ ตอนหมุนเข้านะครับ เราต้อง ตอนเวลาเราขันนะ เราต้องขันแค่พอให้มันตึงๆมือพอเลยนะครับ คือห้ามขันแรงเด็ดขาดนะครับผม ถ้ามันแรงไปเนาะมันจะทำให้ตัว แหวนมันแตกนะครับแหวนรองหัวเทียนเนาะแล้วมันจะมีปัญหาได้นะครับผม ต้องระวังนะครับ ตรงนี้นะผม ถ้าคนไหนที่จะเปลี่ยนเองเนาะ ต้องระวังให้ดีๆเราก็ใส่บล็อกที่ ของเขาแถมมาให้นะครับค่อยๆหมุนเข้านะครับผม ถ้าคิดว่ามันแน่นแล้วนะครับเราก็ใช้ ไขควงนะครับ ขันเข้าไปเลยนะครับผมนี่เนาะ ตอนนี้เราจะ ขันล็อกเนี่ยเราต้องขัน ตามเข็มนาฬิกาเนาะหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับผม นี่นะครับผม นี่เนาะ แค่ตึงๆมือพอนะครับผม อีกสัก รอบนิดนึง นี่นะฮะ เกือบเกือบจะตึงมือแล้วนะครับ โอเคประมาณนี้พอนะครับผม นี่นะฮะ ก็เป็นการ เปลี่ยนหัวเทียนเสร็จเรียบร้อยนะครับผม นี่นะหัวเทียนก็จะ อยู่ตรงนี้เนาะ นี่นะครับผม เสร็จแล้วเราก็ใส่ตัวปิดหัวเทียนเนาะ จุกมันนะครับผม นี่นะใส่เข้าไปเลยเราจะลองมา สตาร์ทดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะ ลองมาสตาร์ทเครื่องดูนะครับ ต้องเอาขา ขายั้งขึ้นก่อนนะครับผม ขาตั้งรถนะ แล้วก็ลองสตาร์ทดูนะครับ นี่นะครับผม ก็ ทำการเปลี่ยนไปแล้วเนาะ เราให้เราทำการ ปิดในตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ ดันมันเข้าไปให้แน่นๆนะครับถ้าเราดันไม่แน่นเนี่ยมันจะมีปัญหาได้เนาะ อันนี้ผมดันแน่นแล้วนะครับผม นี่นะเพราะว่ามันก็มีแค่นี้นะครับขั้นตอนในการเปลี่ยนหัวเทียนแต่มันอาจจะเปลี่ยนยากนิดนึงเพราะว่าเราต้องสอดมือเข้าไปนะครับ มันค่อนข้างที่จะแคบเนาะไอ้ตัวนี้นะครับผม ก็ คงมีเท่านี้นะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ถ้าชอบผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง FONG STUDIO ONE ด้วยนะครับผม ก็ไว้มีคลิปอะไรดีๆอีกเดี๋ยวผมก็จะเอามาสอนมาบอกต่อกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ